ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิก ที่ได้อภิปรายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงคมนาคม ผมขอใช้โอกาสนี้กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสสชนกจันทาทอง จากจังหวัดหนองคาย ซึ่งผมต้องขอขอบคุณท่าน ที่ได้แสดงความห่วงใย ในสวัสดิภาพ และความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ผู้มาใช้สถานีขนส่งหมอชิตสอง ในการเดินทางกลับภูมิลำเนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา โดยได้หยิบยกประเด็นดังกล่าวมาสอบถาม ดังนั้นเพื่อให้ท่านประธานและท่านสมาชิก ตลอดถึงพี่น้องประชาชน ได้รับทราบถึงแนวทางการแก้ไข ปรับปรุงคุณภาพให้ บริการรวมไปถึง ภาพอนาคตของการพัฒนา สถานีรถโดยสารขนส่งสาธารณะ ที่ทันสมัย ตามมาตรฐานสากลที่กระทรวงคมนาคมวางไว้ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน กระทรวงคมนาคม ภายใต้การบริหารของผม ขอเรียนให้ทราบว่า เราไม่เคยละเลยเรื่องของคุณภาพการให้บริการ ทั้งภายในอาคารสถานี และการให้บริการรับส่งผู้โดยสาร เพื่อให้ผู้โดยสารทุกท่านถึงที่หมายอย่างปลอดภัย โดยผมจะขอกล่าวถึงความเป็นมา ปัญหา แนวทางการแก้ไขปัญหาและรูปแบบการพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคตโดยสังเขปดังนี้นะครับ ท่านสมาชิกหลายท่านในที่ประชุมสภาแห่งนี้ อาจจะยังไม่ทราบว่าในอดีต สถานีขนส่งกรุงเทพเคยอยู่ที่หมอชิต ถนนพหลโยธิน มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม หลังจากใช้งานอยู่ สามสิบแปด ปี กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กรมธนารักษ์มีแผนที่จะพัฒนา ที่ดิน บริเวณสถานีหมอชิดเดิม จึงได้บขส.ย้ายสถานี มาเช่า ที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดให้บริการเป็นสถานีหมอชิดสอง เป็นการชั่วคราวผมย้ำนะครับเป็นการชั่วคราว เพื่อพัฒนาอาคารบริเวณหมอชิดเดิม ก่อนที่จะให้สถานีบขส.ย้ายกลับไปที่เดิม แต่ มีอุปสรรคในการดำเนินการตามแผนดังกล่าว ทำให้สถานีหมอชิดสอง ที่ออกแบบไว้เป็นอาคารชั่วคราวจำเป็น ต้องเปิด ให้บริการ ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยในภาพรวมนอกจากสถานีขนส่งหมอชิตสองแล้ว บขส.ยังได้มีสถานีขนส่งผู้โดยสารหลัก กระจาย ไปยังพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานคร ไม่ว่า จะเป็นสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ ขนาดพื้นที่ประมาณ สามสิบหก ไร่ เพื่อรับส่งผู้โดยสารในเส้นทางภาคใต้ และภาคตะวันตก อีกสถานีหนึ่งคือสถานีเอกมัย ขนาดพื้นที่ประมาณ เจ็ด ไร่ บนถนนสุขุมวิทซึ่งเป็นบริเวณที่ใจกลางเมืองเพื่อรับส่งผู้โดยสาร ในเส้นทางภาคตะวันออก โดยในปีที่ผ่านมา มีประมาณผู้โดยสารที่มาใช้สถานีหมอชิตสอง ประมาณ เก้า ล้านคน เก้าจุดเก้า ล้านคน สถานีสายใต้ใหม่ประมาณ แปดจุดแปด ล้านคน และสถานีเอกมัยประมาณ สามจุดเก้า ล้านคน นอกจากนี้ บขส.ยังให้บริการ ผู้โดยสารรถ ที่สถานีรถเล็กจตุจักร ซึ่งในปีที่ผ่านมา ก็มีผู้ใช้บริการอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านคน ซึ่งจะเห็นว่าการให้บริการรถโดยสารสาธารณะของบขส.ตามที่กล่าวมายังมีลักษณะกระจัดกระจายไปอยู่จุดต่างๆ ทำให้พี่น้องประชาชนไม่สะดวกในการเข้าถึงและการเชื่อมต่อไปยังจุด หมายปลายทาง ผมถึงได้สั่งการให้กระทรวงคมนาคมให้จัดทำแผนอนาคต ในการพัฒนาการให้บริการรถโดยสารขนส่งสาธารณะ ให้เชื่อมต่อภูมิภาคใน ทุกภูมิภาค ของบขส.ให้มาอยู่รวมที่เดียวกัน โดยผมได้เล็งพื้นที่ไว้ในบริเวณโดยสาร รอบสถานี กลางกรุงเทพอภิวัตร ที่บางซื่อ ซึ่งในอนาคตจะเป็นศูนย์กลางของระบบรางทั่วประเทศ ทั้งรถไฟความเร็วสูงเชื่อมภูมิภาค รถไฟทางไกลเชื่อมจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ และมีการวางระบบเชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้า ขนส่งมวลชน ในเมืองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถไฟสายสีม่วงสายสีแดงสายสีน้ำเงิน และสายสีเขียว จึงเหมาะอย่างยิ่งครับ ที่จะพัฒนาสถานีขนส่งสาธารณะของบสของบขส.มาไว้ติดกัน เพื่ออำนวยความสะดวกการเดินทางแก่พี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ แต่ด้วยเหตุ ที่ที่ดินรอบบริเวณรอบสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรมีมูลค่าสูง ซึ่งในอนาคต เชื่อว่าตารางวาละไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาท จึงจะมี การพัฒนาสถานีรถขนส่งบขส.ดังกล่าวในลักษณะเป็นอาคารสูง ขึ้นในแนวดิ่ง ตามที่ผมได้เคยไปเห็น ที่ประเทศญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นสถานีที่ เยสุบัสเทอร์มินอล อยู่ติดรอบสถานีรถไฟโตเกียว หรือสถานีบัสเทอร์มินอลที่อยู่รอบสถานี ฮากาตะเมืองฟุกุโอกะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันคือ สร้างเป็นอาคารสูง แล้วมี ramp ที่ค่อยๆวนขึ้น รอบอาคาร เพื่อเป็นชานชาลาจอดรับผู้โดยสาร ในลักษณะ sharing gate แบบเดียวกับที่สนามบิน โดยมีแกนกลางในแต่ละชั้นของอาคาร จะทำเป็นพื้นที่ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อเพื่อบริการพี่น้องประชาชนระหว่างรอคอยขึ้นโดยสาร โดยในพื้นที่ดังกล่าวจะมีระบบปรับอากาศทั้งอาคาร นั่นคือ วิสัยทัศน์เชิงนโยบาย ในอนาคต ที่ผมได้สั่งการไว้ ซึ่งรูปแบบการดำเนินงานดังกล่าวอยู่ระหว่างการดำเนินการของบขส.และหน่วยงานคมนาคมที่เกี่ยวข้อง คาดว่าการดำเนินการจะใช้เวลาประมาณสี่ปี หลายท่านอาจจะมีคำถามว่า แล้วระหว่างนี้กระทรวงคมนาคมมีแผนจะปรับปรุงคุณภาพให้บริการ ของสถานีหมอชิตสองเพื่ออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนอย่างไร แม้ว่าจะเป็นการชั่วคราวก็ตาม ผมขออนุญาตเรียนท่านประธาน ผ่านไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติและพี่น้องประชาชนว่า กระทรวงคมนาคมภายใต้การกำกับบริหารของผม ผมให้ความสำคัญ และก็ใส่ใจต่อความสะดวกปลอดภัยในการเดินทางของพี่น้องประชาชน ในระบบขนส่งสาธารณะเป็นอย่างมาก ผมได้สั่งการให้บขส.ไปดำเนินการปรับปรุงคุณภาพการให้บริการ ที่ยังมีข้อบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องบันไดเลื่อน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชานชาลาที่สั้นเกินไป ทำให้เกิดการแออัด ของผู้โดยสาร ในระหว่างรอรถขึ้นโดยสาร และไม่สามารถติดตั้ง และไม่สามารถติดตั้ง air condition เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนได้ โดยได้สั่งการให้บขส.ไปจัดจ้าง บริษัทที่ปรึกษา ที่มีความมืออาชีพ ด้านการออกแบบ มาศึกษาปรับปรุงโดยด่วน ซึ่งคาดว่าการดำเนินการนี้จะสามารถก่อสร้างปรับปรุงให้แล้วเสร็จได้ ในระยะเวลาไม่เกินสองปี เพื่อที่จะยกระดับการให้บริการ ในระหว่างที่รอการดำเนินการออกแบบก่อสร้าง สถานีบขส.ในรูปแบบที่เป็นอาคารสูง ตามที่ผมได้เรียน ท่านไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านอาจจะมีคำถามว่า แล้วในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ที่จะมาถึง อีกภายในสี่เดือนข้างหน้านี้ กระทรวงคมนาคมจะทำอย่างไรในการแก้ไขปัญหาคุณภาพ การให้บริการที่สถานีหมอชิตสอง ให้กับพี่น้องประชาชน ผมขอกราบเรียนดังนี้นะครับ จากที่ผมและรัฐมนตรีช่วยสุรพงษ์ ได้เข้าไปตรวจสอบคุณภาพการให้บริการ ที่สถานีหมอชิตสองช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา พบว่า ปัญหาส่วนใหญ่ สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไข ให้ดีขึ้น โดยใช้วิธี การบริหารจัดการ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งปัญหาที่พบไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องความปลอดภัย ผมได้สั่งการให้ทางบขส.ประสานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกรมการขนส่งทางบก จัดตั้งศูนย์ปราบปรามการกระทำความผิด ในพื้นที่หมอชิตสอง เพื่อไม่ให้ผู้เอารัดเอาเปรียบประชาชนในพื้นที่อีกต่อไป สอง ปัญหาห้องน้ำไม่สะอาด ตั้งแต่ผมเข้ารับตำแหน่ง ผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และได้สั่งการทุกหน่วยงาน ที่มีสถานีขนส่งสาธารณะทั้งบก ทั้งทางบกทางน้ำทางรางและทางอากาศ เน้นย้ำ ในเรื่องการปรับปรุงห้องน้ำ ให้มีความสะอาดมาโดยตลอด ซึ่งวันที่ผมไปตรวจสถานีหมอชิตนั้น ตัวผมเข้าไปตรวจห้องน้ำชายด้วยตัวเอง และให้ทางรัฐมนตรีช่วยมณพรไปตรวจสอบห้องน้ำผู้หญิง พบว่า มีความสะอาดอยู่ในระดับที่พึงพอใจ และผมก็ได้เน้นย้ำกับผู้บริหารบขสให้รักษาระดับมาตรฐานความสะอาดให้อย่างต่อเนื่อง ปัญหาที่สามปัญหาแสงสว่างไม่เพียงพอ และการจัดพื้นที่ที่ปล่อยรกร้าง ผมก็ได้สั่งการให้บขสเร่งดำเนินการติดตั้งแสงสว่าง และรื้อถอนอาคารเช่าที่รกร้างให้แล้วเสร็จก่อนเทศกาลสงกรานต์ สี่ การแก้ไขปัญหาแออัดในพื้นที่สถานีในช่วงเทศกาล ทางท่านรัฐมนตรีช่วยสุรพงษ์นะครับ ท่านก็ได้มีการรณรงค์ให้มีการเปิดจองตั๋วล่วงหน้า เพื่อให้ทราบ ดีแมนด์ความต้องการของผู้เดินทาง สามารถนำข้อมูลเหล่านั้น เพื่อจะมาจัดสรรพื้นที่ให้บริการ และจัดสรรจำนวนรถโดยสารให้เพียงพอไม่เกิดความแออัดในการให้บริการ ซึ่งจะเห็นว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาทางบขสสามารถเตรียมรถให้เพียงพอกับผู้เดินทางที่จะกลับไปต่างจังหวัด ท่านจะเห็นว่ากระทรวงคมนาคมนั้นไม่เคยปล่อยปละละเลย มีแผนการปรับปรุงคุณภาพให้บริการแก่พี่น้องประชาชนที่เดินทางด้วยรถโดยสารขนส่งสาธารณะอย่างเป็นรูปธรรม เป็นขั้นเป็นตอน เป็นระบบ มีทั้งแผนระยะเร่งด่วน ระยะกลาง และระยะยาว ด้วยนโยบายที่เน้นความสะดวกและความปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชน ให้ได้ตามมาตรฐานสากล ท่านประธานที่เคารพครับ ก่อนที่ผมจะจบการชี้แจง ขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติ และพี่น้องประชาชน เนื่องจากวันนี้อยู่ระหว่างที่วาระที่สภาพิจารณาเรื่องงบประมาณ หลายท่านก็อาจจะมีคำถามในใจ ที่ผมได้เรียนถึงวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาสถานีขนส่งรถโดยสารสาธารณะแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครที่ทันสมัยตามมาตรฐานสากล ในบริเวณรอบสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นั้น น่าจะต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก แล้วจะเอางบประมาณมาจากไหน ผมขอกราบเรียนว่าลำพังมูลค่าที่ดิน ที่สถานีบขสที่เอกมัยนะครับ มีที่อยู่ประมาณเจ็ดไร่ ที่ในอนาคตจะต้องย้ายมาอยู่รวมกันที่ เป็นอาคารสูงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นั้น ที่ดินตรงนั้นครับ มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ล้าน ผมจึงมั่นใจว่าบขส.มีทรัพย์สินให้บริหาร เพื่อลงทุน พัฒนาสถานีรถขนส่งสาธารณะ ที่ทันสมัย ตามที่ผมได้เรียนไว้ได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องรบกวนงบประมาณแผ่นดินแต่อย่างใด ทั้งหมดนี้ ผมขอขอบคุณท่านประธาน ผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ให้ความใส่ใจต่อการดำเนินงานของกระทรวงคมนาคม ทำให้ผมได้มีโอกาสได้มาชี้แจง นำเรียนท่านประธาน ผ่านไปถึงท่านสมาชิก และพี่น้องประชาชนถึงเจตนารมณ์และความตั้งใจของผม และของกระทรวงคมนาคม ในการเร่งรัดพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้เกิดคุณภาพ การให้บริการในการเดินทาง ของพี่น้องประชาชนด้วยความสะดวกและความปลอดภัยเป็นสำคัญ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ